ขอบคุณน้องแพรวและพี่เก๋มากๆนะครับ ที่ไว้ใจให้พี่เอ็มพี่แอลและยูสไมล์คาร์ได้บริการ
สวัสดีวันหยุดครับผม วันนี้วันอาทิตย์สิ้นเดือนพอดีนะครับ 30 พฤศจิกายน 2568 นะครับ จุดหมายปลายทางของเราวันนี้ก็คือจังหวัดชุมพรครับ ไปส่งรถให้กับลูกค้าที่น่ารักของเรากันดีกว่า Let's go
วันนี้ครับเราก็ออกเดินทางจากสุราษฎร์ธานีตั้งแต่ช่วงสายๆนะครับ ประมาณ 9 โมงล้อหมุนออกจากร้านนะครับ จุดหมายปลายทางของเราวันนี้ก็คือที่จังหวัดชุมพรครับ เอารถ Honda BRV คันนี้ไปส่งให้กับน้องแพรวแล้วก็พี่เก๋นะครับ ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยอากาศดีจริงๆนะครับ หลังจากที่ภาคใต้เนี่ยมีฝนตกหนักติดต่อกันมาเป็นสัปดาห์นะครับ วันนี้แดดออกแล้วครับผมโหฟ้าใสนะครับ ขับรถสะดวกสบายมากๆเลยนะครับ ถือว่าเป็นวันดีมากๆอีกวันหนึ่งเลยนะ
เดี๋ยวเราไปทำเอกสารกับลูกค้าก่อนนะครับ
หลังจากที่เราทำเอกสารกับลูกค้าอธิบายการใช้งานรถทั้งหมดแล้วก็มาแชะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันสักนิดนึงนะครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณน้องแพรวแล้วก็พี่เก๋มากๆ ที่ไว้ใจให้เราได้บริการ ขอให้รถคันนี้นำพาแต่สิ่งที่ดีความสุขความเป็นสิริมงคลมาให้พี่ๆนะครับ